ผู้ชายค่ะ นับเวียนไปทางขวาค่ะ ผู้หญิงนับเวียนไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ให้นับหนึ่งที่เจดีย์ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับสองที่ฉัตรเงินนะคะ แล้วก็นับสามที่คนคอขาดค่ะ นับสี่ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับหนึ่งที่เจดีย์เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็นับสองไปที่ทางนาคราชค่ะ นับสามแม่มดนะคะ แล้วก็นับสี่ที่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกาค่ะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นค่ะ ว่าปีนี้ตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตกอยู่ในเรือนอะไรค่ะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆ ได้สรุปมาให้แล้วนะคะ รวมไปถึงดูตามช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยละค่ะ เรือนที่เจ็ดค่ะ ถ้าตกฉัตรทองค่ะ จะเป็นปีที่ดีค่ะ ชีวิตจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีชื่อเสียงเกียรติยศค่ะ จะปรากฏขึ้นมาให้ได้เห็นนะคะ จะมีแต่ความโชคดีค่ะ มีเรื่องที่จะเกิดขึ้นเป็นสิริมงคลขึ้นมาในชะตานะคะ จะมีแต่คนรักใคร่ค่ะ ให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้บางท่านอาจจะมีศัตรูอยู่บ้างค่ะ จะทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะ เพราะเจ้าชะตานั้นค่อนข้างที่จะมีกำลังเยอะกว่าค่ะหรือเป็นช่วงที่เจ้าชะตานั้นจะมีบุญบารมีสูงส่งนะคะ จะมีคนเคารพยกย่องให้ความกลัวเกรงค่ะ จะทำการอันใดก็ตามค่ะ จะมีแต่ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ สุขกายสบายใจเลยล่ะค่ะ น้อยครั้งมากนะคะ ที่จะเกิดเรื่องให้ต้องทุกข์ใจกังวลใจขึ้นมานะคะ การเงินการทองก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือหรอกนะคะในปีนี้ค่ะ ถึงแม้จะขาดมืออยู่บ้าง ก็ไม่ได้นานหรอกค่ะ เป็นแค่ช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ การงานเองก็ดีดีค่ะ ตำแหน่งหน้าที่ก็มั่นคงค่ะ หากมุ่งหวังในลาภยศค่ะ จะได้ปรับได้เลื่อนสมดังใจหวังนะคะโดยเฉพาะในหน่วยงานราชการนะคะ ผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายนะคะ จะให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ได้เติบโตในหน้าที่การงานด้วยนะคะ พวกงานส่วนตัวงานอิสระนี้ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนค้าขาย หรือจะทำโครงการอะไรก็ตามค่ะ จะเกิดผลนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดมาเป็นกำไรกำไร กิจการจะเติบใหญ่ค่ะ ขยับขยายพัฒนาไปอีกไกลเลยนะคะ จะมีอนาคตที่สดใสด้วยค่ะ รู้ทางและโอกาสดีมากเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่สนับสนุนเรานั้นนะคะ เขายังสนับสนุนเราดีอยู่นะคะ ผู้มีบุญบารมีอำนาจนะคะ จะสูงมากกว่าค่ะ จะเข้ามาให้ลาภมอบโอกาสมอบความเจริญนะคะ มอบการเติบโตในหน้าที่การงานให้ค่ะ จะได้อวยยศปรับตำแหน่งมีบรรดาศักดิ์นะคะ มีผู้คนต่างก็ล้วนเข้ามายินดีค่ะ มีคนยำเกรงค่ะ ทำมาค้าขายคล่องค่ะ พ่อค้าแม่ค้านี้นะคะ จะมีมิตรใหม่ๆขึ้นมาค่ะ จะได้คู่ค้าคู่สัญญา ได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เอาเป็นว่าการงานดีค่ะ สำเร็จสมประสงค์นะคะ คิดหวังสิ่งใดมุ่งหวังสิ่งใดจะได้ดั่งใจหมายนะคะ ใครที่เคยมีการติดขัดนะคะ หรืออึดอัดมีเหตุให้ต้องขัดแย้ง เดี๋ยวจะเจอทางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์ได้เจอทางลงแล้วนะคะ หรือความคับข้องใจหลายๆอย่างค่ะ จะถูกคลี่คลายผ่อนคลายลงเบาบางลงไปเองนะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ ปีนี้ร่างกายแข็งแรงไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ ถึงแม้อาจจะเป็นไข้ไม่สบายอยู่บ้างค่ะ แต่ไม่รุนแรงหรอกนะคะ เป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยตามฤดูกาลเท่านั้นเองค่ะ อุบัติเหตุเองก็หายห่วงค่ะไปไหนมาไหนนะคะ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ หากประมาทนะคะ และชะล่าใจ ก็จะมีเหตุเล็กๆน้อยๆ ทำให้ต้องเสียทรัพย์ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ถึงยังไงค่ะ ท่องเอาไว้ขึ้นใจเลยค่ะ ความไม่ประมาทย่อมไม่ไปสู่ทางตายค่ะ เป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะคะ ส่วนความรักนั้นนะคะ คนโสดหากภายในปีนี้ค่ะ มีคู่เข้ามานะคะ หรือมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ค่ะมีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่กันนะคะ จะเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมพอสมควรเลยค่ะ เป็นคนดีค่ะ เข้ากับเจ้าชะตาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ หากอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ เปรียบเสมือนเนื้อนาบุญเลยนะคะ ต่างจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างฐานะและสร้างครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ ภายในบ้านภายในครอบครัวค่ะ รักกันดีสามัคคีกันดีค่ะ ถึงแม้บางคู่อาจจะมีกัดจิกกันอยู่บ้างค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละราศีแต่ละเดือนเกิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวเท่านั้นเองล่ะค่ะ โดยภาพรวมนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างเกื้อกูลเกื้อหนุนกันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีค่ะ มีความสมานสามัคคี มองอนาคตร่วมกันเป็นหลักๆอยู่ค่ะ ถือว่าดีเลยนะคะ ปีนี้หายเจ็บหายไข้นะคะ ขอให้ทำบุญเรียกขวัญ รับโชครับลาภกันเลยทีเดียวนะคะ